เออ พี่น้อง มื้อนี้ค่ะ
ฮะ
จ้า อันพี่น้องจ้า อันจะพาไปเบิ่งอันนี้ก่อน อันนี้อันบักเบงใหญ่เห็นบ่คะ ลูกใหญ่โตๆ ค่ะ เห็นบ่ เคยเห็นบ่พี่น้อง พี่ อยู่ผาเสวยนะคะ อันซิมได้บ่คะ จานเท่าไหร่คะ
อันนี้ 50 อันนี้ 80
เหรอ โอ้ย
มันสุกแล้ว มันสุกแล้วเหรอ
จ้ะ ให้หมอลำซิมมองสะก่อนนะคะ ว่ามันจะหวานหรือว่ามันจะเปรี้ยว มันจะส้มหรือว่ามันจะฝาดนะคะ ค่ะ ซิมมันก่อน
แก้ว
บอกว่ามันอยู่นำป่ามา
ครับ
หวาน
อร่อยบ่
อร่อยตัวของป่าเนาะ
ถามผู้ชิมว่า
หวานแซ่บ เฮ้ย ซื้อให้กินนะ
ซื้ออยู่แล้ว
แซ่บ แซ่บ หวาน หวาน อันนี้ก็คือบักเมา ฮู้จักอยู่บักเมานี่ เนี่ย
แมงเลื่อมๆ แมงอะไรนี่
แมงเลี่ยมๆ นี่บ่
ครับ
แมงครับ
ไอ้แมงเลี่ยมๆ คือแมงคับจ้า ไอ้แมงคับนะคะ เอาไปคั่ว คั่วดีๆ ตำแจ่วค่ะ แซ่บ
จานเท่าไหร่
80
อ๋อ อันนี้ 50
50 จ้ะ
เอา 50 นั่นแหละ กินนำทาง
นะ
จ้า
ใส่นะ
ค่ะ
เอาคืนจ้าเงินนะ
เอาใส่ เอาใส่นั่น เอาใส่ ใส่ นั่นล่ะ นั่นล่ะ อันนี้บักพริกพวน บักพริกพวนทางนี้เอิ้นว่าบักหยังคะภาษาไทย
พริกพวนนี่
พริกพวนเหมือนกันนะเพื่อน
ว้าย
ภาษาไทยลูกนมงัว
นั่นภาษาไทยลูกนมงัวเห็นบ่
เหรอ
เออ แล้วมันหวานหรือมันส้มก็หั่นน่ะ
หวานครับ เค็มๆ
อันนั้นซิม ซิมดูสิ
นั่นๆๆ
เอามา อ่ะ จกมา จกมาซิมก่อน
นี่ไง
จกมา จก จก จกออกมาจากถุงนี่แหละ โอเค มักซิมนะเนี่ย อันลูกนี่อยากหวานแน่น้อยหนึ่งอยาก
นี่หนังเน่าบ่
อันลูกตัว
เอาลูกตัวมา ฉันมักสุดลูกตัว
เอ๊ะ หลายเรื่องเลย มะนาวบ่
เออ
อร่อยไหมเพื่อน
นี่แหละ ของแซ่บ ของนัว ถ้านัวดิบๆ นัวดิบๆ มันไปตำค่ะ ตำส้ม อร่อยมากๆ ค่ะ บักพริกพวน บักนมงัวค่ะ แซ่บ สุดยอด สุดยอด สุดยอด
ไปเหี่ยว